แรงสาบาน จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่หก เป็นเรื่องเกิดขึ้นที่หน้าวัด มีต้นมะขามใหญ่ อยู่ตรงปากตรอก เมื่อก่อนเป็นทางควาย ตอนนั้นอาตมายังไม่ได้บวช ลุงคำเล่าให้ฟัง มีคนอยู่สองคน คนหนึ่งบ้านอยู่ใกล้วัดอัมพวัน อีกคนหนึ่ง อยู่บ้านเหนือขึ้นไป เขาติดต่อชอบพอกัน แต่อย่าไปออกชื่อเขาเลย เขาตายไปตั้งหกสิบปีแล้ว เขาได้สัญญาสาบานต่อกัน จะรักเดียวใจเดียว จะไม่รักคนอื่นอีกต่อไป พอพูดถึงตอนนี้ อาตมาขอฝากโยมเอาไว้ ไปรักใคร อย่าไปสาบานกันนะ ผู้หญิงก็สาบานให้กับผู้ชาย ผู้ชายก็สาบานให้กับผู้หญิง ว่าจะแต่งงานกัน ต่อมา ผู้หญิงเกิดมาเป็นไข้ทับระดูตาย ด้วยอำนาจรัก ยังห่วงผู้ชายคนนี้ตลอด พยายามจะเอาไปเป็นสามีให้ได้ ถึงจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังปรารถนาเหมือนเดิม เพราะสาบานกันไว้ ต่อมา ผู้ชายคนนี้เกิดนอกใจ เพราะแฟนเก่าตายไปแล้ว จะไปแต่งงานได้อย่างไร ก็เกิดไปชอบพอกับผู้หญิงคนใหม่ อยู่ข้างวัดอัมพวัน เขาก็ไปสู่ขอผู้หญิง แต่พ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ยกให้ เพราะผู้ชายจน เมื่อขอไม่ให้ ก็ต้องหนีตามกันไป หน้านั้นเป็นหน้าเกี่ยวข้าว เขาไปเกี่ยวข้าวที่บางชันด้วยกัน ก็นัดกันว่า เวลาสองทุ่ม ให้มาคอยที่ต้นมะขามหน้าวัด ผู้หญิงแต่งตัวมาคอยก่อนสองทุ่ม เมื่อถึงเวลาสองทุ่ม ผู้ชายก็มารับ ปรากฏว่าแฟนเก่ามาคอย แฟนเก่าที่ตายไปแล้วก็ถามว่า พี่ทำไมมาช้าจังละจ๊ะ ผู้ชายก็บอกไปว่า นี่ก็มาตามเวลาสองทุ่ม แล้วก็รีบไป นี่แฟนเก่า ปลอมเป็นผู้หญิงคนใหม่ เขามีความอาฆาต จะต้องมาเอาผู้ชายคนนี้ไปเป็นสามีของตนให้จงได้ ผลสุดท้าย ผู้ชายก็บอกว่า น้องออกหน้าไป ผู้หญิงก็ตอบกลับมาว่า ออกไม่ได้ ให้น้องอยู่ข้างหลังเถอะ เพราะว่าถ้าพี่ออกหน้าไป หากเขาตามมายิง ฉันอยู่ข้างหลัง ฉันจะได้ตายก่อน ผู้ชายก็เสียรู้ผี ก็ออกหน้าไปก่อน สมัยนั้น สองข้างทางก็เป็นป่าดงพงไพร ทั้งสองก็พากันวิ่งไป วิ่งไปถึงป่าทึบที่หน้าวัดพระแก้ว มีพระประธานอยู่ในวิหาร ตอนที่ผู้ชายวิ่งไป อยู่ๆก็ได้ยินเสียงหนุบหนับ ผู้ชายก็ถามว่า เอ๊ะ นั่นน้องทำอะไร ผู้หญิงบอก ไม่เป็นไร พี่รีบเดินไปเถอะ เดี๋ยวเขาจะตามมา สักพักก็มีเสียงอีก หนุบหนับหนุบหนับ ผู้ชายก็นึกว่า เอ๊ะ อะไรกัน จึงได้หันหลังกลับไปดู เห็นผู้หญิงถลกหนังออกมา แล้วเก็บหนอนกิน ตาโบน่ากลัว ผู้ชายก็เลยวิ่ง ว่าอรหังก็ไม่ได้ สวดมนต์ก็ไม่ได้ ผีก็แปลงตัวเป็นคนอีก ไปดักอยู่ทางข้างหน้า พี่ไม่น่าเลย พี่จะหนีน้องไปไหนจ๊ะ ฝ่ายชายก็จำได้ นี่เป็นแฟนเก่าที่ตายไปแล้ว จะนึกอรหังก็ไม่ออก พุทโธก็นึกไม่ออก ก็วิ่งเตลิดเปิดเปิง ไปกระโดดขึ้นบ้านลุงคำ แต่ผีเอื้อมมือมาจับที่คอ จับคอแล้วบิด ก็ถึงกับความตาย บ้านของลุงคำอยู่ทางทิศเหนือของวัดอัมพวัน ลุงคำจึงเล่าให้อาตมาฟัง นี่เป็นทัศนศึกษาของชีวิต ผู้ชายคนนี้ขาดสติ ไม่ได้ฝึกกรรมฐาน ขาดสติสัมปชัญญะ อาตมาก็ขอฝากญาติโยมเอาไว้ด้วย อย่าไปสาบานกัน เลยในที่สุดก็ต้องไปเป็นสามีเขา แต่ในส่วนนี้อาตมาก็ไม่ได้รู้แล้วว่า ตามไปเป็นคู่กันในชาติไหนอย่างไร จึงขอฝากไว้ อย่าไปเที่ยวสัญญาหรือสาบานกัน แรงสาบาน เจ้าของเรื่อง พระราชสุทธิญาณมงคล หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่หก เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม